สวัสดีครับ จากร้าน AK Magic Eye นะครับ วันนี้จะมาแนะนำแว่น Blue Box Auto นะครับ เป็น Blue Box Auto นะครับ ออกแดดเปลี่ยนสีนะครับกรองแสงสีฟ้า 100% นะครับ ตัวนี้กันรังสี UV ได้ 400 นะครับ กรองแสงสีฟ้าได้ 100% นะครับ ทางร้านจะมีอุปกรณ์ทดสอบเลนส์ตรงนี้นะครับ แถมให้ 1 ชุดนะครับ มีกล่องมีผ้าเช็ดเลนส์ วิธีทดสอบเลนส์นะครับ ตัวนี้ นะครับ ป้องกันแสงสีฟ้าได้นะครับ 100% นะครับ เนี่ย เจอรังสี UV นะครับ เวลาออกแดดนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นเลนส์สีเทาดำ ครับ ป้องกันสายตาได้ดีนะครับ ตัวนี้สำหรับสายตาปกติ ใส่ได้ทุกสถานการณ์นะครับ ตัวนี้น้ำหนักเบานะครับ ขาสปริงยืดหยุ่นได้สูงนะครับ ไม่บีบศีรษะนะครับ มีขาสีแดงครับ กับขาสีดำนะครับ ได้ทั้งชุดนะครับ ตัวนี้ อันนี้ 1 ชุดเลยนะครับ